สวัสดีจ้า มื้อนี้เฮาก็อยู่ที่บริษัทเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์คือเก่าจ้า ตำบลกรุงเก่า อำเภอท่าคันโท จังหวัดกาฬสินธุ์จ้า หรือว่าตั้งอยู่เยื้องสามแยกไดโนเสาร์ขึ้นมาจักหน่อยเนาะ ที่เห็นรถบางๆ ค่ะ ทางร้านเร่งส่งออกเบิดแล้วเด้อพี่น้อง ผู้ใดมาช้าก็สิได้เลือกหน่อยเด้อค่ะ ที่ว่างๆ นี่ก็คือจัดออกส่งเบิดแล้วเนาะค่ะ เหลือบ่หลายเด้พี่น้องค่ะ ผู้ใดอยากได้รถเงินสดเงินผ่อนเนาะค่ะ 50 แรง 40 แรงก็ฟ้าวเข้ามาเบิ่งเด้อจ้า ตอนนี้นะคะมี 50 SP เหลือคันเดียวนะคะ แล้วทีนี้ก็จะมี 50 DT เข้ามาวันที่ 9 เด้อจ้า แต่ว่า 40 50 ก็เป็นรถเงินดาวน์เนาะ สดผ่อน ธ.ก.ส. โรงงานได้ เป็นรถยอดนิยม ตอนนี้ก็สิเหลือ 40 SP อยู่สี่ห้าคันเนาะค่ะ รถสิเข้าอีกรอบหน้าวันที่ 9 เด้อค่ะ ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามกันก่อนที่เบอร์โทร 0981255301 จ้า หรือว่าโทรเข้าตรงเบอร์ร้านเลย 0952503888 จ้า รถ 40 แรงชั่วโมงหน่อยๆ จ้า 200 400 300 ชั่วโมงค่ะพี่น้องค่ะ ส่ำรถป้ายแดงเนาะค่ะเนาะ หรือว่าผู้ใดมักรถสภาพถึกๆ รถเดิมๆ รุ่นในตำนานเนาะค่ะ 45 34 แรงก็ราคาเริ่มต้นอยู่ 160,000 บาทเท่านั้นจ้า สนใจก็อย่าลืมโทรเข้ามาสอบถามกันเด้อจ้าเด้อ